เมื่อผิดหลักสงคราม สุมาอี้พูดว่ากองซุนเอียนอยู่ในเมืองตนเองแท้ๆ แต่กลับเสบียงหมดก่อนข้าพเจ้า เขาจึงลนลานหลบหนีออกมาขอยอมแพ้ เพราะกลัวว่าจะถูกทหารที่หิวโหยของตนฆ่าตายเอาเสียก่อน แต่ทว่าสายเกินไปแล้วเพราะข้าพเจ้าสั่งประหารเขาในทันที ผมถามต่อว่า กองซุนเอียนก็ขอยอมแพ้แต่โดยดีแล้ว แล้วท่านสุมาอี้ยังจะสั่งให้ฆ่าเขาอีกทำไมครับ สุมาอี้ตอบว่าการสงครามมีความธรรมดาห้าประการ ประการที่หนึ่ง หากเห็นว่าตนสู้ได้ ก็จงสู้ ประการที่สอง หากเห็นว่าตนสู้ไม่ได้ จงตั้งรับ ประการที่สาม หากเห็นว่าตนตั้งรับไม่ได้ จงถอย ประการที่สี่ หากเห็นว่าตนล่าถอยไม่ได้ จงยอม ประการที่ห้า หากเห็นว่าตนยอมไม่ได้ จงตายเสีย ผมถามต่อว่า หลักธรรมดาของสงครามอย่างนั้นหรือครับ สุมาอี้ตอบว่าไม่ผิด หลักของการทำศึกสงครามมีอยู่เพียงเท่านี้ หากท่านรู้ตัวว่ายืนอยู่ในจุดใด ท่านก็ทำไปตามหลักนั้น สู้ได้ท่านก็สู้ สู้ไม่ได้ก็ตั้งรับ ตั้งรับไม่ได้ก็ถอย ถอยไม่ได้ก็ยอม แต่ถ้าจนป่านนี้แล้วยังก้มหัวยอมไม่ได้อีก ก็จงตายเสียเถิด ผมถามต่อว่า แต่กองซุนเอียนก็ยอมท่านสุมาอี้แล้วไงครับ สุมาอี้ตอบว่าคนอย่างกองซุนเอียนไม่เข้าใจในหลักสงครามแม้แต่น้อย ด้วยไม่รู้ว่าตนยืนอยู่ตรงจุดไหนของสงคราม การตัดสินใจกระทำแต่ละอย่างของเขาจึงผิดหลักการไปเสียหมด ผมถามอีก ผิดหลักการไปหมดคืออย่างไรหรือครับท่านสุมาอี้ สุมาอี้ตอบว่าผิดครั้งที่หนึ่งเขารู้ว่าสู้วุยก๊กไม่ได้ก็ยังจะคิดมาสู้ ผิดครั้งที่สองเขาได้เปรียบทหารมากกว่าแต่กลับตั้งรับ ผิดครั้งที่สามเขาตั้งรับจนเสบียงหมดแต่กลับไม่ถอยหนี ผิดครั้งที่สี่พอหลบหนีได้ก็ไม่หนีไปแต่กลับมายอมแพ้ ผิดครั้งที่ห้าที่เขายอมเพราะหมดหนทางจึงสมควรตาย ผมเข้าใจแล้วครับท่านสุมาอี้ สุมาอี้พูดต่อว่าคนที่ทำผิดจังหวะไปเสียหมดเช่นนี้ ท่านอย่าได้เสียดาย จัดการได้ก็จัดการเถิด หากเลี้ยงเอาไว้ ก็รังแต่จะทำให้ท่านสับสนในจังหวะ และตัดสินใจผิดจังหวะตามไปด้วย ผมจึงตอบท่านสุมาอี้ว่า ผมเข้าใจแล้วครับท่านสุมาอี้